เคครับ สวัสดีครับผมนะ วันนี้เราอยู่ในเกม LINE RANGERS เหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลง PVP กันนะครับนะ วันนี้ผมตั้งใจแบบ จะขึ้นมาส3ให้ได้นะครับนะ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องขึ้นให้ได้นะบอกเลยนะจ๊ะ อ่ะก็ไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับนะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆทุกๆคนดูกันด้วยนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก PVP นะตอนนี้ผมอยู่เพชร2นะไม่รู้ได้หรือเปล่านะ คือตอนแรกอยู่เพชร3แหละเอ้ยเพชร1นะครับ แต่ว่าตกมา ทีมนี้โอ้ยน่าจะได้อยู่นะ ตัวแม็กเขาน้อยกับตัวที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ นะ24 คนนกนะครับนะ ปั๊บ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  ปั๊บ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 นะ คอมโบที่ผมมีเนี่ยก็จะมีแค่แร่หนืดอย่างเดียวนะครับนะ ฉะนั้นเราก็จะเล่นแค่นี้นะ ปั๊บปั๊บ อีกฝั่งก็จะเพิ่มแร่นะครับ ในทางชินจัง ตัวเกียนจัดอะนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ my god god damn bro เอาเลยครับ เดี๋ยวเราจะพับไปก่อนครับ แล้วก็ กดยิงจรวดปั๊บนี่นะครับ ปั๊บ นะครับถือว่าเป็นการวิธีเล่นแบบอย่างหนึ่งนะครับ คือ เราพัดเข้าไป นะครับ แล้วเราก็กดให้มันเป็น ขีปนาวุธแบบแซลลี่นะครับ แล้วคืออดัมผมมันบั๊กอะไรเนี่ยบั๊กติดน้ำแข็งเฉยเลยนะครับ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับ ตู้มาเพชร1เลย 3,100 โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้เปล่านะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับนะ ทีมแรก เปิดมาก็ ยากเกิน เปิดมาก็ยากเกินนะ โอ้โหทีมนี้นะครับ มีโคนี่สล็อตว่ะ ไอ้โคนี่พนันไอ้โคนี่สล็อตที่ถูกปะวะ น่าจะเดียวกันแหละนะ เจสสิก้าแม็กโอ้โห ทีมนี้โอ้โหเจอละ ตา let's go นะครับ ทีมนี้ค่อนข้างเรียกได้ว่าสู้ได้อยู่นะครับ ถ้า20ไม่พอนี่คือเดี๋ยวผมซื้อเพชรเลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เราจะดันไปเรื่อยๆครับ ปั๊บปั๊บ ตัวบินมาแล้วเราก็รีบเอาแตกเอาเรียบร้อย เฮ้ยตัวการบินผมแบงแตกเลย อุ้ยฝั่งนู้นก็เอาเรื่องนะครับ มันติดบาวไฟ ติดแบบจัดๆด้วยอ่ะ โอ้โห ฝั่งเรานี่โดนตันอย่างเดียวเลย นะครับติดไอ้ตรงสล็อตแหละ พัดมาพัดกลับไม่โกงเว้ย เรายิงไปด้วยปั๊บ เดี๋ยวน้อยสตันสักแป๊บหนึ่งนะ อู้ดูดิสตันน่าเกลียดเกินโคนิสล็อตใช่ปะวะหรือตัวอะไรวะทำสตันอย่างนี้ นะครับเรื่องตัวบินนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าตัวบินมันตัวนี้มันค่อนข้างแบบ ไก่กาปลากระป๋องโลซ่านะเอาจริงๆนะครับ โหเขา L73 เลยว่ะเอาเรื่องจัดอะ ป้าบ เดี๋ยว โอ้โหมีการก๊อปปี้นะครับมีตัวบิน2ตัวกันบิน1ตัว ทีมนี้ค่อนข้างตึงอยู่นะ เดี๋ยวลองดูนะครับผมคิดว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะ เขาเรียกอะไรตัวเขาแม็กแต่ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้แบบดีเบิ่มเบิ่มคือลืออะไรขนาดนั้นนะครับ ปั๊บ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 ขอเซ็กหยอกสูตรห่อ อะไรวะใส่ไข่2หม้อเอ้ยไม่ใช่ ถ้าเขาพูดแบบนี้แสดงว่าเขาจ้องจะเล่นงานคุณ จาก Mrfuseop ยมทูต เฮ้ยตัวบินเฮ้ย เรียบร้อยนะครับ มันแบบมันกูดมากเลยนะถ้ามันชนะทางท่าคือแบบ รู้สึกมันจะโดนง่ายๆกับ แบบตายเร็วๆนะครับ อุ้ยสวยดิพัดมาอย่างนี้ฮัลโหล มึงบ้าป่ะไอ้ชาย อุ้ยไม่ติดโคนี่ด้วยเจ๋งแจ๋วมาเลยยิงปุ๊บเรียบร้อยติด โดน อย่างนั้นมันจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเดินช้ามากขึ้นนะครับเพราะมันจะติดตันนะ นี่ฝั่งหนูยิงมาเมื่อกี้นะครับโดนตันไป1ดอกจ้า อ้าวเรียบร้อยดีอย่างเงี้ย แต่ดันแม่งโอ้โห มูล บักตูด โคตรตูดเลย ตูดจริงๆนะ ติด ปั๊บ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อย ปั๊บยิงไป ตายยังเอ้ยมันติดอะไรวะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วแหละเอ้ยเจ๋ง มิง 76 L76 นะครับ โดนไป1ดอกได้คะแนนเท่าไหร่วะ39โอเคโอเคชนะติดต่อกัน24ครั้ง โอ้เจซัดทีมนี้นะครับ มีอยู่ตัวนี้กับ ริวนะครับที่มันเจ๋งแจ๋วอะไรขนาดนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเซต2นะครับเพราะว่าทีมนู้น ไม่มีใช่ไหม ไม่มีตัวบินนะไม่ใช่กดไปแล้วเจอตัวบิน โอเคไม่มีตัวบินเก๋กูด smart สมองเนี้ยเฉียบปิ๊ง บา let's go นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูให้ดีแล้วเดี๋ยวผมลืมนะครับตาหน้าจะได้ไม่เอา เอเลนไปนะครับ ไป let's go ครับ ถ้ามันจะติดตรงไหนก็ติดตรงอาม่ากับเต่าเลนนี่แหละนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โหมันติดสล็อตอีกแล้วอะ สล็อตมันจะอะไรขนาดนั้นวะให้ฮัลโหล ปั๊บแต่ฝั่งนู้นก็โดนตันเยอะอยู่นะครับเฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรมันกระโดดวะ อ๋อเต่าเลนเต่าเลนนะครับเต่าเลน อะไรละอะไรละโลไปหนึ่งดอก โลไปหนึ่งดอกนะ พึบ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 อย่า โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอาม่าไม่โคตรถึกอะจริงๆนะคุณผู้ชมโคตรถึก ถึกเกิน เรียบร้อยนี่ชนะนะครับ U97 ลูคัสยักษ์ ใช่ไหม ใช่แหละ นะครับ โอเค ต่อกันเลยโอ้โหทีมนี้ เหมือนทีมเราเลยนะไม่สู้ดีกว่านะ คือมีดาวินชีกับสล็อตนี่คือแบบสุดยอดดาเบส โอ้โหทีมนี้ไม่ได้เลย นะครับตัวตีเยอะเกิน โอเคทีมนี้พอสู้ได้นะครับนะเป็นตัว เรียกว่าเป็นตัว basic นะครับของเขานะ เขามีตัวแบบ basic นะครับ ปั๊บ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  เอ้า ชิด ลืม ผมลืมโอ้โห แม่งเอ้ยเอาเอเลนมาทำไมเนี่ยโอ้โหจบละ แม่งจะทันไหมเนี่ย ตอนนี้ผมหวังให้มันตีบ้าน ช้าๆ ไม่ได้ละเดี๋ยวตาย เดี๋ยวแตก โอ้ย เจซี่ น้ำหมดอดหลังตู้โอ้โห มันติดอะไร โอ้ยเกินโอ้โหจะติดขนาดนี้ โอ้ยอุ้ยอย่างนี้แพ้ชัวร์นะครับ ผมไม่เตรียมใจรอละนะ ไม่ลืมมาตัวกันบินมา โอ้โหโซแซดแมน แตกว่ะคุณผู้ชม โอ้โหแม่งเอ๋ยเอเลน แม่งเอ๋ยลืมเอาเอเลนออกนะครับ ทีมนี้ ฮ่า เรียบร้อยนี่สลับคนเลยไม่ใช่พี่ทีม ปั๊บ ปุ๊บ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  กดไปเลยครับ ไอ้ทีมนู้น ปั๊บปั๊บ ผมบอกเลยถ้าเมื่อกี้ผมเอาตัวการบินนะชนะ นะครับแต่ลืม ไม่ชอบลืมตลอดเลย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ เพิ่มแรงซะเยอะเลยเนาะ ปั๊บ ปั๊บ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  เฮ้ยมันติดนานจังอะเฮ้ย โอ้โหพัดมาอีก ไป ถ้าพัดมาพัดกลับเว้ย ตายไปซะ ไม่จะรวบไปกิน เรียบร้อย โอ้ม ทีมโอ้โหเปลี่ยนเลยเจอเจสสิก้าแม็ก เปลี่ยนครับน้อง โอ้โห เฮ้ยทีมนี้ค่อนข้างได้อยู่นะ โอเคโอเค ได้อยู่นะได้อยู่ได้เล่นได้เล่น ปั๊บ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  โอ้ย ตัวบินฝั่งนู้นเร็วเกิน แบบโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยเร็วไปไหม ตีมันกลับไป ไป ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ค่อยดีหน่อยดาวิชียังทำงานอยู่ ทีมนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะ ติดชินล้านี่แหละ นะถ้าไม่มีชินล้านี่คือแบบง่ายหน่อยนะครับ โอ้โหโอ้ยโอ้ยว้า เมื่อกี้แหลกแล้ววะ เมื่อกี้แบบโคตรแหลกเลยนะครับ ไม่ติดไอ้นี่ ติดอะไรวะอมตะ5 วิใช่ไหมน่าใช่นะครับ เรียบร้อย ตูม ป้าบ โอ้ yes sir ทีมนี้ไปเลยซิโก เราจะหาทีมไม่ง่ายนะครับไม่สนจะโปรหรืออะไรนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ คืออมตะ เอาจริงนะครับเกมนี้มันเอ้ย Ranger นี่คือ มันมีตัวกันบินธาตุน้ำไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม หรือมีวะตัวไหนไม่มีหรอกนะครับ หรือมี โอ้โหแย่แล้วทีมนู้นแม่ง เอาเรื่องแล้วนะครับ โอ้โห กันน้ำแข็งซะด้วย ให้ตาย แต่ไม่ขนามือฝั่งนู้นตัวไม่ออกเลย แร่ช้าเกินอะไรเงี้ยหรอ นี่ไง คมคม ทีนี้ เรียกว่า ได้อยู่ ได้เล่นนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ กดมากดกลับ ตายเหอะ กดอมตะไปทีนึง ปั๊บปั๊บ มันติดชินล้าเกิน โอ้โหคันนี้ติดโคนี่โอ้โห โอ้เริ่มแหลกแล้วแหลกอะไรวะ แหลกแบบจัดจ้าดนะครับ ปั๊บปั๊บ กดไป โอ้ยตายยากเกินฝั่งนู้นน่ะ ตายยากจัดเลย ตูม ทีมนี้โหโกดอทว่ะตัวยังเก่าอ่ะ ทีมนี้ตึงเกินไม่เอา ทีมนี้โอเคตึงเกิน โอ้ยไม่ใช่ก็ เดี๋ยวตุงๆนะครับ ตึงเกิน ทีมนี้หรอ ทีม เอาที่ไหน นอนแสงไหม โอเคอ่ะเจอแล้วทีมนี้ดีกว่า ครับ ปั๊บ แช่มาแช่กลับ ไม่ใช่ ฝั่งดูมันเอาเรื่องเกินนะครับ โดนแล้วนะครับฝั่งนู้นโดนมุมละ น่าจะโดนทางคอมโบแล้วแหละนะครับ ปั๊บ ตายยัง แตก แตกจะแตกโอ้โห โอ้โห โหเจอแต่ทีมตึงๆนะ โอ้โหอ่ะ เอาเป็นว่าแค่นี้ ละกันนะครับนะน่าจะได้เพียงแค่นี้แล้วแหละ นะครับ เป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองกันอีกในครั้งหน้าดีกว่านะเพราะว่าครั้งนี้ดูท่าแล้วไม่น่าจะไหวแล้วนะครับเพราะว่า มันตึงเกินแล้ว นะครับนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม